อัปเดตอาการพลายเดือนวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลายๆวันที่ผ่านมาเราเจอแต่เรื่องเครียดๆ เพราะว่าน้องเจอภาวะท้องเสียจนหมอต้องงดนม เพื่อหยุดการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรีย หมอเขาปรับการกินทุกอย่างเลยนะครับ รวมไปถึงการใช้ยาเพื่อรักษา การให้น้ำเกลือเพื่อไม่ให้ร่างกายขาดสารอาหาร หมอเขาต้องเฝ้าระวังดูแลน้องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถือว่าเป็นศึกหนักมากเลยทีเดียวนะครับ เราต้องยอมรับกันนะครับว่าการรักษาครั้งนี้ของน้องเดือนเนี่ย มันไม่ได้ง่ายๆเลยครับ การตรวจร่างกายวันนี้ อุณหภูมิร่างกายต่ำกว่าปกติบางช่วง บางช่วงก็กลับมาเป็นปกติไม่คงที่ครับ ในส่วนของการกิน คุณหมอปรับการให้อาหารเป็นน้ำข้าวต้มผสมเนื้อข้าวปั่นละเอียด ร่วมกับเริ่มให้นมผงสำหรับลูกช้างปริมาณน้อยก่อน แยกกินคนละขวด อุจจาระน้องเป็นเนื้อครีมจนถึงเนื้อข้น ส่วนปัสสาวะเนี่ยปกติครับ น้องมีอาการท้องอืดบ้างเล็กน้อยเป็นบางช่วง หมอทำการกระตุ้นการขับถ่าย พาลูกยืนเดิน ให้ยาบรรเทารักษาอาการท้องอืดครับ การตรวจระดับน้ำตาลในเลือด พบว่าต่ำกว่าปกติ จึงเสริมด้วยการให้น้ำเกลือและกลูโคส ทำการให้ผงโปรไบโอติก ยาลดกรดในกระเพาะ ยาลดปวดลดอักเสบ และยาปฏิชีวนะ พร้อมทั้งทำความสะอาดสะดือ และแผลบริเวณขาหนีบจากการกดทับ นอกเหนือจากนั้น ทาครีมบำรุงผิวหนัง เพื่อลดการแตกแห้งของผิวหนัง ในส่วนอื่นๆนอกเหนือจากนี้นั้น ก็เป็นการรักษาตามโปรแกรมครับ นั่นก็คือในส่วนของการรักษาขาของน้องครับ สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามานั่นก็คือ หมอเขาทำการซ่อมเฝือกแข็งบริเวณขาหลังซ้าย โดยพันเฝือกให้สูงขึ้นมาในระดับที่เหมาะสม สำหรับกิจวัตรประจำวันยังมีการพาน้องออกไปเดินเล่น ด้วยการใช้อุปกรณ์ช่วยพยุงอยู่ตลอดเวลา โดยยกสองขาหลังขึ้นเหนือพื้นเล็กน้อย ส่วนขาน้องด้านหน้านั้นยังใช้งานได้ปกติ สามารถลงน้ำหนักได้เต็มทั้งสองฝ่าเท้า หมอมีการทำความสะอาด ลดความชื้นของเฝือก การเปลี่ยนถุงหุ้มเฝือกเพื่อลดการปนเปื้อนของสิ่งสกปรก เช็คระดับรอกให้เหมาะสมทุกครั้งในการยืน และสลับให้มีการใช้เปลพยุงเพื่อลดแผลกดทับบริเวณขาหนีบ หมอและเจ้าหน้าที่หน้างานพยายามดูแลน้องอย่างดีที่สุดครับ พยายามหาวิธี support น้องเพื่อลดความเจ็บปวดให้น้องให้ได้มากที่สุด ขั้นตอนที่หน้างานหลายๆอย่างอาจจะมีเปลี่ยนไปบ้างตามความเหมาะสม ในส่วนสุขภาพของน้องหลายๆคนจับตามอง หลายๆคนพยายามตั้งคำถามทำไมไม่หานมแม่ให้น้อง ทุกคนพยายามทำครับ และก็พยายามหามาให้น้อง อย่างน้อยก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งในการรักษาพลายเดือน พี่จันกับหมอเอิร์ฟพยายามทำงานอย่างเต็มที่ และประสานงานกับศูนย์คชบาลแล้ว ทางนั้นจะฟีดนมส่งมาให้น้องเป็นระยะนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีอีกช่องทางหนึ่งครับ ตอนนี้ขอเพียงแค่ให้น้องเดือนสู้ พี่ๆก็พร้อมจะดูแลหนูนะลูก
ตื่นแล้วตื่นแล้ว